วันนี้ทนายตั้มปรากฏตัวต่อสื่อนะคะ เดินทางไปสน.บางซื่อค่ะ
ค่ะ
ไปแจ้งความอดีตประธานสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่ง2ข้อหาที่มีการหมิ่นประมาทแล้วก็มีข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ แต่ประเด็นที่ผู้สื่อข่าวสนใจก็คือเรื่องของบิ๊กโจ๊กก่อนหน้านี้เราจะเห็นนะคะว่าจะมีภาพที่ทางทนายตั้มกับบิ๊กโจ๊กสนิทสนมกันทางทนายตั้มก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่ายอมรับเลยว่าเขาสนิทกับบิ๊กโจ๊กจริงแต่ว่าคดีที่บิ๊กโจ๊กกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่เรื่องของเว็บพนันมินนี่แล้วก็ถูกส่งเรื่องไปที่ปปช.บิ๊กโจ๊กยอมรับเลยนะว่าหนักใจแทน
ค่ะ เหนื่อยแทน
เหนื่อยแทนค่ะถึงขั้นต้องปาดเหงื่อคือบิ๊กโจ๊กบอกว่าพยานหลักฐานต่างๆอะค่ะมันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เห็นเส้นเงินที่มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าหนักใจแล้วก็ยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาก็สนิทกับบิ๊กโจ๊กจริงแต่ว่าหลังจากที่มีการพูดคุยกันมีการให้คำแนะนำไปบางทีก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันต่อเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กมีทนายอยู่แล้วศึกนี้เป็นศึกที่หนักหนาค่ะเพราะมันไปเกี่ยวกับเส้นเงินเนี่ยค่ะภาพนี้ก็จะเห็นว่าบิ๊กโจ๊กกับทนายตั้มก็สนิทกันมินนี่ด้วย
มินนี่ด้วย ค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็ร้องเพลงด้วยกัน ทางบิ๊กโจ๊กที่ถูกส่งเรื่องไปที่ปปช.แล้วนะคะทนายตั้มพูดบอกว่าคือเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กอะค่ะอยากจะให้ปปช.ทำคดีเพราะว่าถ้าเรื่องถูกส่งกลับมาที่ตำรวจตำรวจทำงานเร็วทางบิ๊กโจ๊กจะไม่มีเวลาหายใจเพราะฉะนั้นอยู่ที่ปปช.ดีแล้ว แล้วเรื่องนี้หนักใจกับบิ๊กโจ๊กเพราะว่าพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเป็นเวลานานมั่นใจว่าสามารถเอาผิดบิ๊กโจ๊กได้แต่ถ้าไม่สามารถดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กครั้งนี้ได้ครั้งหน้าก็อาจจะทำให้ชุดทำคดีได้รับผลกระทบ วันนี้ทนายตั้มถึงขั้นใช้คำว่าปาดเหงื่อแล้วทำท่าปาดเหงื่อด้วยนะคะ แต่ก็ทิ้งท้ายบอกว่าเราเองก็ประมาทบิ๊กโจ๊กไม่ได้เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาพี่เขาก็รอดมาได้ทุกครั้งส่วนจะเป็นแมว10ชีวิตไหมตัวเองไม่ขอออกความเห็นค่ะ
ถ้าเกิดให้มองมุมมองในเรื่องของคดีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคราวนี้น่าจะหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับว่าคราวนี้ จะรอดได้หรือเปล่าพี่โจ๊กเนี่ยเวลาคุยกับผมเนี่ยเขาเคยบอกอยู่นะครับว่าพี่เนี่ยไม่เคยรับเงิน เกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันกับเงินซ่องเนี่ยพี่ไม่เคยยุ่งเลยนะเขาก็เคยบอกผมมาอย่างนี้แต่พอมีเรื่องของมินนี่มาเนี่ยผมก็ตกใจ คือวันนั้นเนี่ยเราก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะต้องบอกก่อน อยู่ในงานเลี้ยงนะครับผมเจอมินนี่ครั้งแรกแต่ว่ามินนี่เนี่ยเขาก็อาจจะสนิทกับทางลูกน้องของพี่โจ๊กอยู่แล้วแหละวันนั้นเขาแนะนำว่าเป็นนักธุรกิจที่ประเทศลาวแค่นั้นเองว่าทำธุรกิจอยู่ประเทศลาวแล้วก็เจอแค่วันนั้นก็จบแค่นั้นอ่านใจพี่โจ๊กไม่ต้องคุยกันนะครับก็รู้ว่าอยากจะให้ DSI หรือปปช.ไปทำเพราะว่าถ้าเกิดให้ตำรวจทำอ่ะมันเร็วอะครับ มันไวแล้วมันก็ไม่ใช่ผลดีกับเขาแน่นอนไม่ขอคอมเมนต์ว่าพี่โจ๊กจะมีกี่ชีวิตนะแต่ว่าหลายๆครั้งนะครับไปประมาทพี่โจ๊กไม่ได้อะเขาก็รอดมาได้ทุกครั้งอะนะแต่ว่าครั้งเนี้ย ทางตำรวจเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเธอรอดมาเนี่ยกูโดนแน่ เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางแหละครับนะเอาเราพูดถึงตามหลักความเป็นจริงนะครับเขาก็ไม่สามารถปล่อยไปได้
ปาดเหงื่อเหรอ
ขอปาดเหงื่อหน่อย
ปาดเหงื่อเหรอ
ขอปาดเหงื่อหน่อย
ไม่ใช่เขาเห็นภาพทางทีวีเขาไม่ตำหนิเลยไปปาดเหงื่อแทนรองสุเชษฐ์เหรอ
ผมปาดเหงื่อเพราะผมเป็นห่วง เพราะผมเป็นห่วง
ปาดเหงื่อแทน
ปาดเหงื่อเลยนี่เหงื่อแตกเลยพอถามถึงเรื่องพี่โจ๊กมาก
ปาดเหงื่อแทนหนักใจแทนเป็นห่วงบิ๊กโจ๊ก
แล้วจริงๆตลอดการสัมภาษณ์ทนายตั้มใช้คำนี้เยอะมาก
ค่ะ
หนักใจเลยโอ้เหนื่อยจริง ยอมรับอย่างเงี้ยค่ะโอ
ค่ะเป็นห่วง
้